สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันวันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 กันนะครับพี่น้อง โดยสภาวะอากาศทั่วไปนะ ของประเทศไทยเราทิศทางลมยังคงแปรปรวนนะครับพี่น้องทำให้อากาศโดยเฉพาะเส้นทางฝนจากพายุฤดูร้อนที่เรารอกันนั้นอยู่เปลี่ยนได้วันต่อวันเลยทีเดียวฮะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายนะซึ่งโมเดลคาดหมายฝนฟ้านั้นใช้ไม่ได้หรอกครับใช้ไม่ค่อยได้หรอกครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวบอกกันไว้ไม่งั้นผมจะหันมาใช้แบบจำลองวิเคราะห์ทรงลมของกรมอุตุให้เสียเวลาทำมาหากินของพี่น้องทำไมล่ะครับ ซึ่งจะใช้โมเดลแล้วก็โม้ให้ตื่นเต้นอย่างเดียวก็คงไม่ได้ครับเพราะนึกถึงใจคนรอฝนดับร้อนนั่นเองฮะเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับพี่น้องจากแบบจำลองแสดงการเคลื่อนไหวของลมล่างนะฮะ925 เฮกโตปาสคาลเห็นอะไรบ้างครับพี่น้องเห็นไหมครับ มองพื้นสเกลความเร็วลมในวันนี้ก่อนเลยครับก็จะเห็นว่าวันนี้ speed ความเร็ว ของลมล่างเติมความชื้นที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยของเรานั้นนะฮะอ่อนถึงอ่อนมากนะฮะจากสเกลพื้นเห็นไหมครับพี่น้องออกสีฟ้าไปจนถึงสีน้ำเงินเข้มเลยสีน้ำเงินเข้มนี่อยู่ในระดับ3กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ speed นะฮะส่วนสีฟ้าๆนั่นก็ออกประมาณ9กิโลเมตรถึง10นะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งซ้ายของประเทศนะฮะ ก็ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนขึ้นไปจนถึงภาคเหนือนะฮะแทบจะไม่มีเส้นแนวลมหอบความชื้นพัดเติมเลยตามกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับมีเพียงลมตะวันตกที่วกออกจากศูนย์กลางจากอ่าวเบงกอลตอนบนนะฮะวกออกมาจากศูนย์กลางวนพัดสอบยกล่องเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะเป็นเซาเวสขึ้นไปปกคลุม ทางด้านภาคกลางบนขึ้นไปนะฮะภาคกลางตอนบนภาคเหนือ แล้วก็ขึ้นไปปกคลุมภาคเหนือตามแนวลูกศรเห็นไหมครับ โดยในพื้นที่ภาคใต้นะฮะปกคลุมด้วยลมตะวันออกในวันนี้ด้วยกำลังอ่อนนะฮะในขณะที่ภาคตะวันออกและภาคอีสานยังคงมีแนวลมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะแล้วก็ตวัดขึ้นไปเป็นลมใต้ฮะเสยเข้าไปพัดปกคลุมด้วยกำลังอ่อนเช่นกันซึ่งในภาคตะวันออกนั้นนะฮะถ้าทุกท่านนะฮะพี่น้องสังเกตดีๆวันนี้แนวลมที่พัดปกคลุมหมุนทวนเข็มนาฬิกาเล็กๆด้วยเห็นไหมครับเหมือนหย่อมเลยฮะถ้าหมุนแรงๆนั่นก็พายุนะฮะหรือหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองโดยที่ภาพถัดไปเป็นแบบจำลองแสดงแนวการพัดของลมบนและคลื่นกระแสลมตะวันตกจะเห็นว่าวันนี้มีการขยับเข้ามาของกระแสลมบนที่พัดควงตามเข็มนาฬิกาเป็นแอนตี้ไซโคลนหรือบริเวณความกดอากาศสูงจากทะเลจีนใต้เห็นไหมครับพี่น้องเขาเริ่มขยับเข้ามาทางซ้ายแล้วครับเมื่อศูนย์กลางลมนะฮะเคลื่อนขยับเข้ามาแบบนี้ก็จะทำให้แนวขอบลมที่ พัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยของเราฮะซึ่งจากเมื่อวานเป็นอะไรครับเป็นลมฝ่ายใต้ที่เคยพัดยกเหนี่ยวนำความชื้นฮะในวันนี้มันก็จะไม่สม่ำเสมอนะเพราะมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาแล้วเห็นไหมครับก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะฮะในการยกตัวของอากาศและก็จะไม่เสถียรเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมก็คือเมื่อขยับเข้ามาแบบนี้ก็จะทำให้มีลมฝ่ายเหนือที่ผลักอากาศแห้งจมนะฮะเข้ามาแจมด้วยนะสิครับตรงข้างบนนะครับเห็นพี่น้องเห็นไหมครับ ตรงข้างบนมันก็จะมีลมเหนือเข้ามาแจมทำให้การยกตัวของฝนลดลงฮะโดยเฉพาะภาคเหนือที่เคยถูกคลื่นกระแสลมตะวันตกยกเป็นคลื่นหน้าพัดผ่านแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองได้อย่างเมื่อวานก็มีใช่ไหมครับวันนี้คลื่นลมก็จะถูกแทรกนะฮะจนขยับนะฮะคลื่นลมตะวันตกก็ขยับขึ้นไปด้านบนนะก็ไม่ได้พัดผ่านในช่วงเย็นๆไปเห็นไหมครับตามภาพและก็ลูกศรนะฮะโดยถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของมวลอากาศจากโมเดลความกดอากาศเท่ากันนะฮะจะเห็นว่าเช้าวันนี้ไอโซบาร์เกณฑ์ความกดอากาศสูงในระดับ 1,012 มิลลิบาร์ก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะพี่น้องโดยตกบ่ายแทนที่ จะอยู่ตามชายแดนกลับยกตัวขึ้นไปสูงเลยนะครับหายไปเลยทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะเนื่องจากความร้อนนะฮะทางด้านพื้นที่ภาคอีสานก็เข้ามาแทนที่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ช่วงเย็นค่ำก็กลับมาใหม่ฮะไอ้เส้นความกดอากาศสูงฮะแล้วก็มันก็ไม่ลึกนะฮะไม่เป็นแนวเหมือนเดิมก็จึงทำให้แต่ก็จะทำให้ภาคอีสานในวันนี้ฮะยังมีตัวช่วยนะฮะเกิดฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะขึ้นได้อีกนะฮะดังนั้นเมื่อแนวลมคู่ขนานและก็แนวความกดอากาศเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 25 เมษายนนะครับพี่น้องโดยภาคเหนืออากาศยังคงร้อนนะฮะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยก็ลดลงนะฮะแต่ก็ลดลงนะฮะแต่ก็ร้อนตอนกลางวันนะครับ 34-37 องศาแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะฮะ10%ของพื้นที่ฮะวันนี้แนวฝนน่าจะเน้นอยู่ด้านตะวันตกที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบผ่านพื้นที่ขึ้นไปนะฮะอย่างภาคเหนือ ก็ตรงตากนะฮะจังหวัดตากแนวติดกับกำแพงเพชรแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะฮะแถวกาญจนบุรีอุทัยนะครับ ลมมันก็จะพัดที่ผมให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะครับพี่น้องจำได้ใช่ไหมฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-38 องศา เย็นค่ำนะฮะกลับจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่จากแนวปะทะอากาศนะฮะตกได้ส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดขอบตะวันออกหรือคมขวานนั่นแหละครับพื้นที่อื่นๆก็มีได้นะครับแต่ก็ไม่มากก็เหตุจากอะไรก็เหตุจากลมบนนั่นแหละครับในวันนี้นะครับมันไม่เสถียรโดยพื้นที่ภาคอีสานล่างวันนี้ ก็อาจจะมีฝนดีได้นะครับบางพื้นที่ก็เป็นจังหวัดที่พื้นที่ที่อยู่ติดกับภาคตะวันออกที่มีลมล่างหมุนทวนเข็มนาฬิกานั่นแหละครับ เย็นค่ำมาลุ้นกันครับพี่น้อง ภาคกลางของไทยนะอากาศร้อนตอนกลางวันนะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 35-38 องศากรุงเทพมหานครสูงสุดวันนี้ขยับขึ้นไปที่ 36 องศานะครับภาคกลางนี่ อากาศชวนอึดอัดนะครับภาคกลางส่วนใหญ่ในวันนี้แนวลมล่างเติมน้อยด้วยนะครับแนวปะทะก็ยังมาไม่ถึงฮะรอลุ้นนะครับพี่น้องภาคกลางรอลุ้นฝนต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับภาคตะวันออกนะอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-38 องศาแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะฮะร้อยละ 20-30 ของพื้นที่จากไซโคลนิกของลมล่างนะฮะโดยที่ภาคใต้มีอากาศร้อนนะฮะอุณหภูมิช่วงบ่ายสูงสุดเฉลี่ย 31-38 องศานะฮะโดยเฉพาะภาคใต้บนวันนี้ร้อนนะครับภาคใต้ตอนบนแล้วไม่ค่อยมีฝนอีกต่างหากนะฮะ แต่สำหรับวันนี้นะฮะฝนทางภาคใต้ก็จะลดลงเหลือเล็กน้อยไม่เกินร้อยละ 10 ของพื้นที่ฮะ ก็จากแนวลมล่างสปีดมันอ่อนนั่นเองนะฮะในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 30-39 องศาแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ฮะตกส่วนใหญ่ก็จากแนวปะทะอากาศนะฮะในแขวงเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสารวันสวรรณเขตและเซกองนะฮะคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรสวัสดีครับ